뿌꾸.
สักครู่นะคะ
วันนี้พอดีผมมาถาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมมา
สั่งได้นะคะสั่งได้เลยนะคะ
เออเขาถ่ายตั้งแต่เปิดเลยแล้วมันน่าเกลียดมาก
มันไม่ได้หนักอะไร สักครู่นะคะ เอาเบอร์อะไรนะคะ 53ยีราฟเหรอคะ
โทษทีนะ สักครู่นะครับจำได้ไหม วันนี้พอดีผมมาถ่ายก็เลยยุ่ง ได้ครับ สั่งได้นะคะตัวเองหยิบเบอร์ไหนจะบอกได้เลย ได้ให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมมารับออเดอร์ได้เพราะติ๊กมันไม่มีมันจะเป็นเหลืองแบบเนยอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน เดี๋ยวสักครู่นะตัวเอง
55เป็นสีขาวนะ
ได้คู่กันเลยนะที่เด็ด ที่เด็ดที่สองเลยนะ ได้ครับได้
ขอทอดน้ำไหมครับ แบตหมด ไม่เอาโทรศัพท์แม่มา
ดูดีๆ
มีร้านในไหนอ่ะ
มีแต่ร้านนอกใจพี่เห็นแม่เห็นพี่เขาทำ
โบกไหม
แป๊บนึงนะครับพี่
สั่งไปแล้ว
ถ้าต้องการจะมาคิดบอกได้เลยที่ครับ ที่หนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
สักครู่เดียวนะครับพี่
ครับผมไม่เป็นไรครับ เพลินๆครับ
นี่ไงพี่เขาอยู่ข้างหลัง
มีใครอีกไหมคะ
ท็อปปิ้งอะไรบ้างคะ